นี่ครับนี่ครับ ง่ายๆครับไม่ต้องมีความรู้อะไรเยอะครับนี่ครับ ป้ายไปเสร็จนะครับถูเลยนะครับใช้ได้กับรถทุกสีนะครับเบนซ์ BM ใช้ได้เลยนะครับนี่ครับไม่กัดสีครับนี่ครับเนี่ยมันให้ความเงาความใสเหมือนรถใหม่ครับดูครับนี่ครับเห็นไหมครับฟาดไปเมื่อกี้ครับ
เดี๋ยวผมจะลองเอาก้อนหินนะฮะมาทุบรถฮะทุกคน ผมเชื่อว่าหลายๆคนสงสัยครับผมเองก็สงสัยเหมือนกันวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองแล้วกันนะนี่คือสเปรย์นะฮะเหมือนในคลิปเลยผมไปสั่งซื้อมาแล้วนะฮะประมาณ490 บาทโฆษณาที่เห็นใน TikTok อ่ะเขาเอาไม้เนี่ยหรือเอาอะไรสักอย่างเนี่ยไปทุบกับรถอ่ะมันจะมีรอยถลอกอะไรเงี้ยสีมันลอกอ่ะแล้วก็เราเอาสเปรย์เนี่ยมาฉีดจุดๆๆแล้วก็ถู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 มันจะหายสงสัยจริงๆว่ามันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองกันนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองกับรถคันนี้เลยกันนะฮะเป็นรถ MSX ของผมเองนะฮะเขาบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ก็ได้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวมาลองกับมอเตอร์ไซค์แล้วกันนะฮะเพราะว่าผมไม่มีรถยนต์ โอ้โห ดูดิ โอ้ยกลัวพอแล้วมั้งเฮ้ยกลัวพอแล้วมั้ง ใช่เหรอเนี่ยสเปรย์นี่เอาอยู่จริงเหรอ
อยู่
เฮ้ยมันเป็นน้ำยานะที่แรกผมเข้าใจว่ามันเป็นสเปรย์ โอเคเป็นน้ำยานะฮะเราเทลงบนผ้านะครับ
โอ้
อันนี้คือเหมือนในโฆษณาเลยนะทุกคนดู
ว้าวหาย
แบบนึงดิต้องใช้แรงต้องใช้แรง
อู้หายเลย
กระบอกต้องใช้แรงหน่อย อุ้ย
หายจริง
อุ้ย เฮ้ย หรือว่าเราทำผิดวิธีวะทุกคนทำไมมันเหมือนจะไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองเอาก้อนหินนะฮะมาทุบรถฮะทุกคน
อ๋อนี่
แต่ผมเชื่อว่าได้เพราะว่าผมดูจากใน TikTok แล้วเขาทำได้อะเขาก็ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้โกหกหรอกแต่ผมเชื่อว่ามันได้อะนี่มันเป็นครีมนะทุกคนนะที่แรกผมนึกว่าเป็นสเปรย์โอ้โหทุกคนเฮ้ย
ว้าว
โอ้โหทุกคน
ว้าว เฮ้ยหาย
อันนี้ก็เหมือนกับในคลิปแล้วนะคือเราสั่งมาจากร้านนั้นเลยอะ แต่ว่าไม่ได้ แล้วผมเป็นคนทุบเองด้วยอะจะไปบอกแม่ไงวะเนี่ย อันนี้เป็นอีกหนึ่งรอยขีดข่วนนะฮะของรถของคุณแม่ของผมนะฮะเดี๋ยวผมจะช่วยแม่แล้วกันนะฮะแม่ต้องภูมิใจในตัวผมครับทุกคน3 2 1 หุย หุยหุย เฮ้ยหายจริงทุกคน เอ้า เอ้า เฮ้ย เฮ้ย หายจริงทุกคน มันมีไว้ลดรอยขีดข่วนได้จริงเหรอทุกคนแต่มันก็ยังเห็นนะยังเห็นแบบ มันดีกว่าเก่าอ่ะใช่ไหมลองอีกจุดหนึ่งดิ แม่ผมต้องภูมิใจในตัวผมแน่ตรงนี้นะฮะมีรอยเยอะมากๆนะฮะดูนะ3 2 1โอ้ย นี่ทุกคนดู เฮ้ยทุกคนดู เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยหายจริงดิ หายไหมทุกคนทุกคนว่าหายไหมดีขึ้นนะดีขึ้นกว่าเดิมนะ ดูทุกคนดู นี่มันได้จริงนะอันนี้คือไม่มีรอยแล้วมันมีนิดเดียวมันเห็นแหละแต่มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะแต่ทำไมคันเมื่อกี้ไม่ได้วะหรือว่าเราทุบแรงไปตอนนี้คือผมยังข้องใจอยู่เดี๋ยวผมขอลองอีกคันนึงนะฮะเป็นคันของน้องผมนะฮะผมจะมาช่วยเขานะฮะด้วยน้ำยาขวดนี้ครับ พร้อมนะดูนะดำๆนี่คือประเดี๋ยวหายนะ อุ้ยเป็นไงทุกคน เฮ้ย เฮ้ยทุกคน มันหายจริงเหรอ นี่ดูตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้แรงๆอุ้ย เฮ้ยทุกคนมันได้จริงว่ะทุกคน เหมือนกับว่าถ้ามันเป็นรอยเบาๆเนี่ยคือไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าเป็นรอยแบบเหมือนที่เราทำแรงเกินอ่ะที่มันขูดไปจนมันลึกจนมันเป็นร่องอ่ะทุกคนก็ไม่ได้